มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลัสเตอร์หนองบัวตะเกียด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า นายไพฑูรย์มหาชื่นใจ นายอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมอำเภอ สปก.อำเภอด่านขุนทดนะคะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตาม การปิดหมู่บ้านหนองบัวตะเกียดหมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองบัวตะเกียด แล้วก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอย เพื่อส่งต่อ ซึ่งใช้พื้นที่หอประชุมสำหรับงานเทศบาลตำบลหนองบัวตะเกียดนะคะ และเป็นสถานที่ดูแลรักษาผู้ติดอาการสีเขียวจำนวน สิบหก รายค่ะ รวมทั้งได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ เช่นหน้ากากอนามัย เจล ชุดตรวจ เอ ที เค ให้กับผู้นำชุมชนและอาสาสมัคร สาธารณสุขของหมู่บ้านนะคะ ให้นำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่กักตัวอยู่ โดยเน้นย้ำการปฏิบัติภารกิจและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะ นายไพฑูรย์เปิดเผยว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ มีญาติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง เช่นเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี และมีกิจกรรมทางสังคม ร่วมเลี้ยงสังสรรค์ ระหว่างญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน หลังกลับไปทำงานมีอาการแล้วก็ตรวจพบโควิด สิบเก้า ค่ะ จึงได้แจ้งให้ญาติรับทราบ ทางสปก.ด่านขุนทดนะคะ ลงพื้นที่ค้นหา โดยกลุ่มเสี่ยงมาตรวจคัดกรอง พบเพิ่ม สี่สิบ รายในกลุ่ม สี่ ครอบครัวนะคะ ซึ่งเป็นญาติพี่น้องและลามสู่เพื่อนบ้านเป็นวงกว้างค่ะ สอบสวนมีประวัติสัมผัสไปมาหาสู่กันนะคะ ทานข้าวพักอาศัยบ้านหลังเดียวกัน และร่วมงาน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเสี่ยงสูง สองร้อยหกสิบ ราย ที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมการแพร่กระจายด้วยค่ะ คลัสเตอร์หนองบัวตะเกียดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกัน เพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ